สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนปัจจุบันสุขภาพแล้วก็สมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐพบกันเป็นประจำนะครับทุกวัน ถ้าวันไหนที่ผมไม่ติดภารกิจจริงๆนะครับผมก็จะทำคลิปเพื่อเผยแพร่ความรู้โดยเฉพาะความรู้ที่เป็นประโยชน์ทางด้านการแพทย์แผนไทยซึ่งจะเป็นการนำเอาองค์ความรู้ดีๆที่ถ่ายทอดกันสั่งสมกันมาอย่างยาวนานของคนไทยเรานะให้กับพี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับในคลิปก่อนๆก็ได้พูดถึงเรื่องของธาตุเรื่องของตรีธาตุเรื่องความสัมพันธ์ของธาตุกับธาตุความสัมพันธ์ของตรีธาตุกับตรีธาตุและความสัมพันธ์ของตรีธาตุกับธาตุให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังไปในหลายๆคลิปด้วยกันแล้วก็มีการยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เป็นตะคริวเนี่ยนะครับมันเกิดความผิดปกติของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอย่างไรในกรณีที่เกิดภาวะคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นไข้หวัดเนี่ยหรือเป็นหวัดแพ้อากาศเนี่ยมันเกิดจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและอากาศธาตุที่มันแปรปรวนผิดปกติไปอย่างไรในทางกำเริบในทางหย่อนในทางพิการแล้วก็เมื่อตรีธาตุมีความเปลี่ยนแปลงปิตตะเพิ่มวาตะก็จะเพิ่มเสมหะก็จะลดลงในขณะเดียวกันพอเป็นธาตุถ้าธาตุไฟกำเริบธาตุลมจะกำเริบ ธาตุน้ำจะหย่อนธาตุดินจะหย่อน แต่ถ้าธาตุไฟหย่อนธาตุลมจะหย่อน ธาตุดินจะ กำเริบธาตุน้ำจะกำเริบแต่เมื่อปิตตะกำเริบธาตุไฟจะกำเริบวาตะกำเริบธาตุลมจะกำเริบ เสมหะกำเริบธาตุน้ำจะกำเริบอันนี้ก็เป็นความผิดปกตินี้คลิปนี้ผมก็อยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมกับคำว่าไอ้กำเริบมันเป็นยังไง หย่อนมันเป็นยังไง พิการมันเป็นยังไงของแต่ละธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็อยากจะเล่าให้ฟังเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยต่อยอดไปจนถึงการวิเคราะห์ความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเราเองครับว่าอย่างนี้นะมันเกิดเฮ้ยตอนนี้เราธาตุดินกำเริบนี่ตอนนี้ธาตุน้ำกำเริบตอนนี้ธาตุลมหย่อนตอนนี้ธาตุไฟหย่อนเนี่ยเราก็จะสามารถบอกได้แล้วก็จะช่วยในการดูแลสุขภาพของตัวเราเองได้ซึ่งความผิดปกติของร่างกายเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่เบญจมหาภูตรูปก็คือธาตุทั้ง5นะครับว่ามันจะมีความผิดปกติหรือเปล่าเราเรียกว่าธาตุผิดปกติหรือธาตุวิปลาสนั้นก็คือการที่ธาตุเนี่ยมีความผิดปกติหรือเสียสมดุลนะอาจจะเป็นในเรื่องของคุณสมบัติ qualification หรือ qualify มันเปลี่ยนไปคุณลักษณะไอ้ characteristic มันเปลี่ยนไปรูปร่าง form มันเปลี่ยนไปขนาด ไซส์ขนาดหรือปริมาณปริมาตร volume มันเปลี่ยนไปหรือการทำหน้าที่มันเปลี่ยนไปก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คุณลักษณะหรือคุณสมบัติของธาตุแต่ละชนิดแต่ละชนิดซึ่งมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเป็นของแข็งเป็นของเหลวเป็นของเคลื่อนไหวเป็นของที่เป็นพลังงานความร้อนหรือเป็นช่องว่างก็ตาม การที่ธาตุกำเริบ นะเราเรียกว่าวลิธิธาตุวลิธิธาตุภาษาฝรั่งก็ใช้คำว่า hyperfunction ก็หมายถึงความผิดปกติที่เป็นในทางมากเกินไป ในขณะที่ธาตุหย่อน เราใช้คำว่ากสายธาตุนะฝรั่งก็เรียกว่า hypo นั่นเองหมายถึงความผิดปกติในทางที่มันน้อยเกินไป ถ้าธาตุพิการเราก็เรียกว่าพินธาตุนะภาษาฝรั่งก็เรียกว่า failure นะก็หมายถึงความผิดปกติไปในทางที่ไม่มีการทำหน้าที่การเสียรูปร่างลักษณะการเสียคุณสมบัติไปจากเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นความหมายของคำว่ากำเริบหย่อนและก็พิการเราจะมาดู รายละเอียดเป็นรายธาตุเลยนะกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นหลักคิดที่จะไปตามการตรวจวินิจฉัยความผิดปกติของร่างกายของคนเราเมื่อเวลามีการเจ็บป่วยหรือมีโรคหรือมีความไม่สบายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถใช้หลักการตรงนี้เอาไปบอกได้นะครับของธาตุดินเนี่ยหรือปัทวีธาตุเนี่ยธาตุดินที่กำเริบหรือว่าฤทธิปัทวีธาตุก็หมายถึงว่ามันมีความผิดปกติไปในทางมากเกินไป ความมากเกินไปคืออะไรธาตุดินคือมีความแข็งเพราะฉะนั้นมันกำเริบคือมีความแข็งมากเกินไป หรือมีขนาดใหญ่ มากกว่า ที่มันเป็นอยู่เช่นถ้ากล้ามเนื้อแข็งเกร็ง หรือกล้ามเนื้อโตนะครับพวกนี้หรือกระดูกมันหนาใหญ่กว่าปกติลำไส้มันใหญ่มันพองขยายอย่างนี้ครับอันนี้ก็เรียกว่ามันกำเริบในขณะที่ธาตุดินหย่อนหรือกสายะปฐวีธาตุเนี่ยก็หมายถึงความผิดปกติไปทางน้อยเกินไปก็คือมีความเป็นดินหรือความเป็นของแข็งน้อยลงก็คือมันอ่อนลง มันเล็กลงมันบางลงเช่นกล้ามเนื้อลีบลงเล็กลงกระดูกบางลงอย่างนี้อันนี้ก็เรียกว่าธาตุดินหย่อนถ้าธาตุดินพิการนะหรือพินนะปัทวีธาตุหรือเฟเลียเนี่ยก็คือความผิดปกติก็ไปในทางที่มันไม่ทำหน้าที่ นะธาตุดินไม่ทำหน้าที่หรือธาตุดินมันเสียรูปร่างลักษณะหรือเสียคุณสมบัติไปเช่นผิวหนังเราปกติมันก็เรียบดีถ้าผิวหนังเป็นแผลนะผิวหนังเป็นฝีเป็นหนองเป็นตุ่มอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่ามันพิการกระดูกหัก ผมร่วงกระเพาะลำไส้เป็นแผลตับแข็งไตเป็นฝีเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกิดความเสียคุณสมบัติเสียรูปร่างลักษณะไปอันนี้ก็เรียกว่าธาตุดินพิการ ทีนี้มาดูธาตุน้ำบ้างครับธาตุน้ำผิดปกติหรือธาตุน้ำวิปลาสเนี่ยธาตุน้ำที่กำเริบหรือวริธิอาโปธาตุเนี่ยไปในทาง hyper ก็มีความผิดปกติในทางมากเกินไป ก็มีความเป็นน้ำมากเกินไปนะเป็นน้ำมากกว่าปกติหรือมีปริมาณมากกว่าปกตินะน้ำในเลือดมากขึ้นน้ำมูกไหลใสๆน้ำตาไหลออกมาอย่างเงี้ยครับปกติน้ำตามันก็จะหล่อเลี้ยงลูกตาแต่ถ้ามันออกมาเยอะมันก็เกิดการกำเริบหรือมีน้ำในเลือดมากเกินไปคือถ้ามันมีความเข้มข้นระดับหนึ่งและความเข้มข้นมันเจือจางลงอย่างเงี้ยก็ถือว่าธาตุน้ำกำเริบมีความเป็นน้ำมีความเป็นของเหลวมากเกินไป ธาตุน้ำหย่อนหรือกสายะอาโปธาตุนะไฮโปเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าความผิดปกติมันไปทางน้อยเกินไปใช่ไหมนะก็มีความเป็นน้ำหรือเป็นของเหลวน้อยลงกว่าปกติ เลือดมันข้นขึ้นหรือปริมาณมันน้อยลงเช่นเสียเลือดหรือเสียน้ำในเลือด ทำให้เกิดความเข้มข้นของเลือดมันสูงขึ้นแสดงว่าน้ำมันหายไปเลือดมันข้นขึ้นหรือน้ำมูกมันแห้งแข็งหรือปัสสาวะน้อยลง น้ำตาแห้งอะไรพวกนี้ก็คือธาตุน้ำหย่อนถ้าธาตุน้ำพิการหรือพินนะอาโปธาตุก็หมายถึงความผิดปกติในทางที่ไม่มีการทำหน้าที่หรือการเสียรูปร่างลักษณะหรือมีการเสียคุณสมบัติไปเช่นเม็ดเลือดผิดปกติมีหนองในปัสสาวะน้ำเหลือง เป็นหนองขุ่นข้นอะไรพวกนี้ก็คือมีการเสียคุณลักษณะเสียคุณสมบัติไปพวกนี้ก็เรียกว่าธาตุน้ำพิการแล้วธาตุลมล่ะธาตุลมที่ผิดปกติหรือธาตุลมที่วิปลาสเป็น abnormality หรือ abnormal เนี่ยธาตุลมที่กำเริบหรือวริธิวายโยธาตุเนี่ยนะครับก็จะเป็นความผิดปกติในทางมากเกินไป ก็มีคุณสมบัติของความเป็นลมคือการเคลื่อนไหวมากกว่าปกติ พอมันเคลื่อนไหวมากกว่าปกติการเข่งตึงก็น้อยลงนะครับเช่นหายใจเร็วขึ้นลำไส้บีบตัวมากขึ้นมือสั่นเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใช่ไหมครับมีกล้ามเนื้อมันทำงานผิดปกตินะความรู้สึกเหมือนโดนอะไรแล้วเจ็บแป๊บแป๊บอะไรเงี้ยความรู้สึกทางผิวหนังไวปกติกว่าปกติท้องร้องกรอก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 พวกนี้นะอันนี้ก็เรียกว่าธาตุลมกำเริบวลิธิวายโยธาตุแต่ถ้าธาตุลมหย่อนหรือกสายะวายโยธาตุพวกนี้ไปทางไฮโปก็หมายความว่าความผิดปกตินี่มันไปทางน้อยเกินไปนะมีความเป็นลมหรือมี คุณสมบัติของลมคือการเคลื่อนไหวน้อยลงกว่าปกติพอมันเคลื่อนน้อยมันก็เข่งตึงมากนะครับเช่นท้องอืดลำไส้ไม่เคลื่อนไหว ลมคั่งในท้องเยอะ นะการเป็นตะคริวเห็นไหมตะคริวนี่ก็ธาตุลมหย่อนใช่ไหมแข็งเกร็งนะครับผิวหนังสากชานี่ก็คือธาตุลมหย่อน นะการเคลื่อนไหวแทนที่จะเคลื่อนไหวได้เป็นปกติอาจจะเคลื่อนไหวช้าๆค่อยๆเขยื้อน หรือกระตุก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 ไปแบบนี้นะเคลื่อนไหวแขนขาที่ช้าลงอันนี้ก็เป็นธาตุลมหย่อนนะหรือกสายะวายโยธาตุแต่ถ้าธาตุลมพิการหรือเป็นณวายโยธาตุก็มีความผิดปกติคือมันไม่ทำหน้าที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเช่นกรณีภาษาฝรั่งเขาเรียก bowel ileus ก็คือลำไส้ไม่ทำงานเลยก็ทำให้ท้องอืดลมคั่งทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็น ธาตุลมพิการกรณีเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะขยับแขนขาอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็เกิดภาวะที่เรียกว่าพินนวายโยธาตุหรือธาตุลมพิการ ธาตุไฟนะครับที่ผิดปกติหรือวิปลาสไปธาตุไฟกำเริบหรือวลิธิเตโชธาตุเนี่ยนะไปทาง hyper ก็จะมีความผิดปกติในทางมากเกินไปคือมีความเป็นธาตุไฟหรือเป็นความร้อนมากกว่าปกติก็แสดงออกตามชนิดของธาตุไฟเช่นทำให้เป็นไข้ตัวร้อนทำให้เป็นแผลร้อนในทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารกระสับกระส่ายหัวใจเต้นแรงใจสั่นใจไม่ดีรู้สึกหงุดหงิดพลุ่งพล่านอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือธาตุไฟ กำเริบหรือฤทธิเตโชธาตุแต่ถ้าธาตุไฟหย่อนหรือกสายะเตโชธาตุก็เป็นความผิดปกติไปในทางน้อยเกินไปนะฮะก็จะมีความเป็นไฟหรือความร้อนน้อยกว่าปกติเช่นตัวเย็นนะเกิดเนื้องอกอาหารไม่ย่อยท้องอืดเฉื่อยเหนื่อยไม่กระฉับกระเฉงรู้สึกไม่มีพลังนะเบื่อไม่อยากทำอะไรหัวใจเต้นเบาอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธาตุไฟที่มันหย่อนหรือกสายะเตโชธาตุแต่ถ้าเป็นธาตุไฟพิการหรือพินนะเตโชธาตุพวกนี้ก็มีความผิดปกติที่ธาตุไฟไม่ทำงานไปเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับธาตุไฟแต่ละชนิดนะครับเช่นอาจจะทำให้ตัวเย็นชืดท้องอืดหัวใจเต้นแผ่วช้าพวกนี้ก็เกิดจากไม่มีพลังความร้อนไม่มีพลังงานเข้าไปก็เกิดจากธาตุไฟพิการหรือพินนะเตโชธาตุ สี่ธาตุไปแล้วนะฮะสี่ธาตุที่เราเล่าให้ฟังถึงความผิดปกติว่ามันจะผิดปกติแล้วมันจะแสดงออกยังไงจะผิดปกติแบบกำเริบหย่อนหรือพิการเขาเรียกว่าเป็นโทษหรือทำโทษนะฮะธาตุไฟทำโทษธาตุลมทำโทษธาตุน้ำทำโทษธาตุดินทำโทษทีนี้เหลืออีกชนิดหนึ่งก็คืออากาศธาตุอากาศธาตุวิปลาสหรือแปรปรวนอากาศธาตุคือ emptiness คือช่องว่างนะครับคือช่องว่างอันไหนช่องว่างที่มันมีของอยู่แล้วถ้าของมันไม่มีมันก็ผิดปกติ อันไหนเป็นช่องว่างที่มันไม่มีอะไรมีแต่อากาศถ้ามันมีไปของอะไรใส่เข้าไปมันก็ผิดปกติมาดูสิครับว่าอากาศธาตุกำเริบก็มีความผิดปกติในทางมากเกินไปก็คือมีความเป็นช่องว่างมากเกินไปมากกว่าปกติคือช่องว่างมันขยายมากกว่าปกติพอมันมากปกติมันอาจจะแสดงอาการตึงหรือบวมหรือเกิดการเจ็บปวดเช่นในกรณีไซนัส นะฮะไซนัสมีหนองคั่งเต็มมันก็จะทำให้มันดันให้มันตึงเพื่อมันจะขยายมันก็จะเกิดการปวดหัวมากอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนั้นโพรงอากาศ หรือช่องว่างก็จะขยายขึ้นกว้างขึ้นเช่นเป็นถุงลมโป่งพองไหมลำไส้ขยายหรือพวกข้อหลวมพวกนี้นะก็เป็นอากาศธาตุกำเริบถ้าอากาศธาตุหย่อนนะครับก็เป็นความผิดปกติในทางน้อยเกินไปก็คือมีความเป็นช่องว่าง นะมีช่องว่างน้อยลงกว่าปกติโพรงหรือรูมันแคบลงเช่นหลอดเลือดตีบแคบนะกรณีที่รูจมูกแล้วเกิดอาการคัดจมูกก็รูจมูกมันก็จะตีบแคบลงหรือกรณีที่หลอดลมหดตัวจนทำให้หลอดลมตีบพวกนี้ก็เกิดอากาศธาตุหย่อนก็คือ หลอดลมมันตีบลงไปหรือรูมันเล็กลงไปถ้าอากาศธาตุพิการก็เป็นความผิดปกติไปในทางที่คุณสมบัติและคุณลักษณะของช่องว่างมันเปลี่ยนแปลงไปคือช่องที่มันต้องว่างนะมีแต่อากาศเข้าไปอยู่เป็นช่องว่างแล้วมันดันมีก้อนเนื้องอกมีอะไรนู่นนี่นี่มีหนองมีน้ำมีเลือดเข้าไปอยู่ข้างอยู่อันนี้ก็เป็น อากาศธาตุพิการนะครับเช่นก้อนเนื้องอกในโพรงจมูกผนังโพรงอักเสบมีหนองมีฝีในโพรงเส้นเลือดอุดตันหนองในข้อเลือดน้ำหนองในช่องเยื่อหุ้มปอดพวกนี้ครับก็สะท้อนถึงความเป็น อากาศธาตุพิการในกรณีที่ของที่มันว่างเป็นช่องว่างจริงๆ ในนั้นก็จะมีอากาศอยู่แต่มันมีอย่างอื่นเข้าไปแทนอันนี้ก็จะเรียกได้ว่าอากาศธาตุพิการแต่ในกรณีที่เกิดภาวะภูมิแพ้รุนแรงและเส้นเลือดขยายกว้างขึ้นอันนี้เราเรียกว่าอากาศธาตุกำเริบเลือดมันมีเท่าเดิมแต่รูเลือดมันใหญ่ขึ้นก็ทำให้เกิดภาวะพองเลือดเกิดภาวะช็อกอันนี้ก็เรียกว่าเกิดการกำเริบของอากาศธาตุนี้ก็เป็นความผิดปกติที่อยากจะเล่าให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของความผิดปกติไปในทางกำเริบหย่อนพิการของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอากาศธาตุว่าเป็นอย่างไรก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์ในการที่จะเอาไว้วิเคราะห์โรคภัยไข้เจ็บของผู้ป่วยหรือของตัวท่านเองได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ